บ้านนกสินจัย แยกกันอยู่กินสามี บ้านนกสินจัย แยกกันอยู่กินสามี เยี่ยมชมป่านกสินจัยที่จังหวัดเชียงราย ปลูกไว้สี่ปี เตรียมเปลี่ยนเป็นบ้าน ไม่เพียงเท่านั้นนกสินจัยยังได้พาชมป่า อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ที่ปลูกไว้กว่าสี่ปี ที่เธอเตรียมพื้นที่ไว้สร้างเป็นบ้าน แต่ถึงอย่างนั้น แฟนละครแฟนคลับของนกสินจัยก็สามารถติดตามไลฟ์สไตล์การเดินทางท่องเที่ยวของเธอได้ในอินสตาแกรมส่วนตัว นกสินจัย ที่หมั่นลงภาพสวยๆ สถานที่งดงาม รวมถึงได้เกร็ดความรู้ประวัติศาสตร์เรื่องโบราณสถานอีกด้วย แต่งงานกันมา สามสิบสาม ปี ขอทดสอบใจกันนิดนึงถามปุ๊บตอบปั๊บ แต่ถ้าเลือกไปทะเลกับภูเขาสองจะเลือกไปไหน ซึ่งทั้งคู่ได้ตอบเหมือนกันคือทะเล และเมื่อถามถึงเดทแรก ของทั้งคู่ นกฉัตรชัยตอบอย่างรวดเร็วว่าร้านท่านหญิง แต่สำหรับนกสินจัยบอกว่าจำไม่ได้ แต่สมัยก่อนดาราห้ามเป็นแฟนกัน และตอนนั้นก็เป็นพระเอกนางเอกซุปเปอร์สตาร์ด้วยกันทั้งคู่เลย งานนี้นกหญิงก็ตอบทันทีว่าเขาไม่ได้ห้าม แต่ต้องแอบ แต่เมื่อถูกถามว่าจีบกันอย่างไร งานนี้นกชายก็โบยว่าต้องถามภรรยาว่าจีบยังไง และนกสินจัยก็เสริมต่อว่าทุกปัญหาไม่ได้มีสูตรแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่คู่ อย่างของเราทำไมไม่คุยกันเป็นปีๆ คือถ้าคุยเลย แต่ถ้าไม่คุยเลย ก็อย่างที่พี่นกชายบอกคือต่างคนต่างเดิน เรารู้เราต้องใช้เวลาก็เลยต่างใช้เวลาให้ทุกอย่างมันผ่อนคลายไปด้วยตัวมันเอง ทุกอย่างต้องปรับไปตามสภาพของคนสองคนและสิ่งแวดล้อม และเมื่อถามว่าเคยงอนกันนานสุดกี่วัน ก็ได้รับคำตอบที่ทำให้ทุกคนตกใจไม่น้อยว่า ทั้งคู่นั้นงอนกันนานเป็นปี ซึ่งนกฉัตรชัยบอกว่างอนชั่วกาลปวสาน ไม่พูด ด้วยไม่มองหน้าอยู่ดูอยู่แบบไม่มีตัวตน พิธีกรจึงถามว่าไม่อึดอัดหรอ นกสินจัยก็ตอบว่าเดี๋ยวเขาก็มาง้อ ล่าสุดทางนักแสดงรุ่นใหญ่นกสินจัยก็ได้เผยว่าทำไมหนึ่งปีมานี้ถึงห่างหายไปจากงานแสดงละคร ติดโควิด สิบเก้า ไปสามครั้ง แล้วหยุดยาวในงานเตรียมเปิดกล้องละครชุดดวงใจเทวพรหม ตอนใจพิสุทธิ์ ว่างครบหนึ่งปีพอดี หยุดไปตั้งแต่หนึ่งเมษายนปีสองห้าหกสี่ ไม่มีคือละครเลย เนื่องจากติดโควิด ครั้งที่สามในวันที่หนึ่งเมษายนปีที่แล้วก็หยุดเลย ไม่มีงานใหม่ ไม่มีงานแสดง จังหวัดโควิดด้วย จึงคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะว่าตนต้องเป็นผู้จัดทำเบื้องหลังอยู่แล้ว เลยคิดว่าจะกลับมาทุ่มเทตรงนี้ก็ได้ ถามว่าติดใจงานผู้จัดไหม ต้องดูก่อน ถ้ามีงานแสดงก็ชอบงานแสดงมากกว่าอยู่แล้ว